ครับ สวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพก ของ เอฟ พี ไอ คิว คิว นะครับ ที่ผมขายมาตลอดนะครับ อันนี้รุ่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัว ตัวเก่านะครับ ลูกค้า ส่งมาให้ลับคมนะครับ แต่ว่าอาการมาก็แผลหนักนะครับ ผมมีใบบิ่นนะครับ ก็เลย เจียออกนะครับ เจียตรงที่บิ่นออกให้หมดเลย แล้วก็เปิดคมใหม่ปัดเงานะครับ ก็ได้มาอารมณ์นี้นะครับ เดี๋ยวจะเทสส่งลูกค้านะครับผม เดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กระดาษ เอ สี่ ตัดครึ่งม้วนใส่กับ แท่นมันไว้นะครับ แล้วก็เอาหนังสติ๊กมารัดไว้นะครับ ให้มันแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็หลอดดูดน้ำทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด กันดูนะครับว่า ได้ไหมนะครับผม โอเค มาเริ่มตัดกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ก็คมก็จะให้ผมรับให้ ในคมในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้คมกริบหวานเจี๊ยบอะไรมากนะครับผม เพราะว่าเขา เอ่อเหมาะสมกับ ไม่ต้องคมมากนะครับผม คมมากเดี๋ยวมันก็จะสึกเร็วนะครับ เดี๋ยวเอาประมาณนี้นะครับ ดึงออกจาก กระดาษให้ ม้วนกระดาษให้นะครับ เดี๋ยวจะมาตัดถือตัดให้ดูนะครับผม เพิ่งรับเสร็จนะครับ ใช้เวลารับนานนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณสัก บ่ายๆแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ จับเบาๆนะครับ กดปาดเฉือน พอจะเห็นกันไหมเอ่ย มัน โฟกัสน่าจะพอได้อยู่นะครับ ก็กดปาดเฉือนเบาๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูหลอดดูดน้ำนะครับ เราก็จะกดลงไปตรงๆให้สุดนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ก็เป็นมีดที่ไม่ยาวมากนะครับ กระทัดรัดคอมแพคนะครับผม พกพาสะดวกใช้งานอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเราจะกดลงไปนะครับผม ถ้าเรากดช้ามันจะยากนิดนึงนะครับ ต้องรอมันไหลนิดนึงนะครับผม โอเค ผมไม่ได้รับคมกริบนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็ รับ ให้คมในระดับหนึงนะครับ ให้ใช้งานได้ นะครับผม ก็ คมอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้คมกริบหวานเจี๊ยบอะไรมากมายนะครับ โอเค ก็น่าจะ ให้เห็นกันประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้ อเนกประสงค์นะครับ ปกติพลาสติกนี่ตัดอย่างนี้จะตัดยากมากนะครับ ถ้ามันไม่คม อันนี้ก็คมในระดับหนึ่งไม่ได้คมไม่ได้รับคมกริบนะครับผม ก็พอใช้ได้นะครับ ก็คือรับให้ ใช้งานได้ใน ระดับที่จะ ไม่ได้คมกริบนะครับผม <coughs> โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองส่งงานพี่เขาดูว่าเขาพึงพอใจไหม ถ้าพึงพอแปดพึงพอใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็แพ็คส่งให้นะครับ บริการฟรีนะครับแต่เดี๋ยวค่าขนส่งนี่ผม คิดตังค่าส่งกลับนิดหน่อยเอง น่าจะประมาณห้าสิบบาทนะครับผม ส่วนรับนี่รับให้ฟรีครับ บริการครับซื้อของจากผม ผมรับให้ฟรีทุกเล่มนะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณครับ เอ่อ ก็ยังไงถ้าถูกใจเนี่ยเดี๋ยวลงไว้ที่ YouTube เอ่อ Facebook ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ เอ่อ จะลง ใน TikTok ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่มมานะครับ โอเคครับ อันนี้ของแท้นะครับ มีโลโก้นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวหยุดรูปนี้ไว้แล้วกันนะครับ จะเงาเงาหน่อยนะครับ ใบผมปกติเขาจะไม่เงาขนาดนี้นะครับ นี่ผมก็เอาเอ่อรอยข่วนออกรอยข่วนนะครับ ก็ออกในระดับหนึ่งนะครับผม มันก็จะเงาเงาขึ้นมานะครับผม โอเค ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ